โอ้อันนั้นน่ะ
โอ้โห
กลัว
<laughs> ชาโต้สู้ลูกสู้ชาโต้ต้องกดตัวนั้นตัวนั้นเขายืนแล้วเขาอยากกินมาก
เอาไปยื่นให้มันเลยไอ้ตัวมันยืนอ่ะ
เขาอยากกินมากไปให้เขาหน่อยเร็ว
ไปยื่นให้ตัวยืนอ่ะ เอาให้ตัวยืนดิ
<laughs> ชาโต้ไปให้ตัวที่ยืนสิลูก เขาอยากอยากกินนะลูกเร็ว
อ้าวก็ให้เขาดิ
กลัวไอ้แก
ก็ไปใกล้ๆอีกหน่อยนึง โอ้ยเนาะ โอ้ย
ให้เลยลูกให้เลย
ไอเยอะจัด
ชาโต้ให้ให้เลยให้เลยลูกให้เลย
แดงนี้เยอะจัดเลยมาไปแจ้งเลย
ก็ให้ให้ให้ตัวตัวที่สูงก็ได้ มันจะหมั่นไส้เอาเล่นนะพี่
เฮ้ยตัวเล็กมันจะให้ได้แล้วข้างบนที่ข้างบน
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ลูกให้ตัวใหญ่เลย โอเค ทำอะไร
เอาไหมครับ
เท่าไหร่
เอาไหนเอาแครอทหรือเอา หยิบไปเลยครับ
หยิบได้เลยครับ
เอาแก้วนะ
อันนี้หัว อันนี้
โอ้กินแป๊บนึง โอ้ จะหกไหม
หรือเปล่า
เขากินหรือเปล่าลูกไปดูสิครับ
เออแพ้ตัวนู้นจะกินไหม
กิน เขากินไหม กิน นี่เขากินด้วยนะอ้ายร่วง เสียดายร่วงเลย อ่ะป้อนให้เขากินดีๆก่อนลูกค่อยปล่อยใช่ ตัวนั้นหิวไหมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้ตัวนู้นตัวที่ไม่มีเขาอ่ะไม่ไอ้ตัวล่างตัวล่าง
ตัวนี้ตัวนี้หิวตัวนี้หิว
เฮ้ยมันได้กัน แย่ทำไมอ่ะ
<laughs>
ปล่อยสิโอ้ยเราก็ไม่ปล่อยเนาะมันกัดอ่ะ
เถอะเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
หยิบขึ้นมาให้มัน
อุ้ย
อุ้ย
เขากินเขาหิวแรงมากเลยอ่ะ เอาไปใกล้ๆเขาลูกตัวเนี้ยเขาใกล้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 ๆเขาหน่อยใกล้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 ๆ
อุ้ยทำไมไม่ไปอีกหน่อยนะ
ไงก็
เออไม่ให้ใกล้ๆหน่อย
เขาเขาก็ยื่นเต็มที่เลย
ดูเด็กมันนอนนะ
ไปไปให้ใกล้ๆลูกใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยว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 ดูดิ
โอเคตัวนู้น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 ครับตัวนู้นหนูหนู
ไอ้ตัวโน้นตัวโน้น ไอ้ตัวเล็กไม่กินแล้ว
ตัวนู้นตัวเล็กตัวเล็กเขาหลับแล้วลูกไป
นอนอยู่
ใช่ ใกล้ๆลูกไปใกล้
เดินเข้าไปอีกเดี๋ยวมันก็ตีปากอยู่แบบแบบแบบอยู่
ๆไปใกล้ๆลูกใกล้ๆใกล้ๆให้เขากินใกล้ๆหน่อย
เดินไปอีก
อ่ะต้องครับดูไหนต่อครับ
ไม่
เอาพูดกับกล้องเนี่ยไปดูไหนต่อพูดกับกล้อง
นี่นี่ไปที่ไหนต่อครับ
ดูนี่ครับ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็ดครับ
เป็ด
อะไรอะคะอะไรจุดเป็นเป็ดอะ
นี่ไง
เป็ดมีสีอะไรบ้างครับ
สีดำแล้วก็สีขาว
อ๋อมีสีดำกับ
แล้วก็สีดำแล้วก็สีดำแล้วก็สี
เอาเป็ด
<laughs>
ขาว
มีกี่ตัว
มี มีกี่ตัว
แล้วก็สีดำแล้วก็สีขาว
มีกี่ตัวนับสิมีกี่ตัว
มีกี่ตัวมีกี่ตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด
อ่า
โอเค ไป
มี
มีแปดตัว
ต่อ แล้วพาเพื่อนๆไปดูอะไรต่อครับ
นี่ครับ
อ่านไม่มีใครอยู่เลย
อันนี้ อันนี้ อะไรเอ่ยเขาไปไหนหมดเนาะ
ไปหมดแล้ว นี
อันนี้เป็ด
นี่
่
เอาวันนี้เขาไม่มีควายเหรอ
อันนี้ไก่อะไรไก่อะไรอ่ะเขาเรียกไก่อะไร
มาดูอะไรต่อครับ
ไก่อกอก
ไก่โอ๊กโอ๊ก
<laughs>
ไก่งวง
หัว
ไก่งวง
นี่เป็นไก่งวงมีกี่สีครับ
มีกี่
ไก่งวงมีกี่ตัวเอ่ย มีกี่สีเนี่ยลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โห ยากเลยลายนะ
อ๋อมีห้าตัวนะครับ
มีห้าตัว
แล้วถ้าต้องพาเพื่อนดูอะไรต่อ
นี่
นี่คือตัวอะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้แม่แม่ไก่งวง
แม่ไก่งวง
ไม่กวาดม่วง
โอเ
แม่ไก่
อันนั้นอะไรนั้น
ค
งวง
น่ะสีฟ้าฟ้าสีเขียวๆอ่ะ
โอเค
อันนี้อันนี้เป็นอะไรนกอะไรนะไปดูที่นกอะไรนะนกนกอะไรสวยๆเนี่ย
นี่นี่ดูดิชาโต้นี่ ชาโต้
นี่นกยูง นกยูง เราต้องนี่ครับ นกยูงครับ
นกนกยุงสีอะไรลูก
นกยูงมีหลายสีเนี่ยนกยูงเห็นไหม
นกยุงสี
ดู
เขาเรียกไก่หางนกยูง
อะไร
สองคือ
มีกี่ตัวนกยุงมีกี่ตัวครับ
เว้ย
แล้วก็คะเราพาเพื่อนๆดูอะไรต่อ
นกยุงมีกี่ตัว นกยุงมีกี่ตัวครับ
มันกลัวจระเข้
จระเข้ไปแล้ว
จระเข้เอาไปแล้ว
รีวิว จระเข้
<laughs> น้องเจอจระเข้น้องก็หนีไปแล้วนะคะ
รออะไรอ่ะฮะรออะไรอ่ะ
ไปไหนมาครับ ไปไหนมา
ไปไปดูตรงนู้นครับ
ทำไมไม่ดูตรงนี้อะครับ ตรงนี้มีคอคไดนะครับ คอคได
ดูดิเข้าก็ได้ข้างใน
คอคไดไปดูสิครับ
อ๋อ
พาเพื่อนๆไปดูก่อนเร็ว น่ากลัวไหม
น่ากลัว
เราเราเราไม่กลัวหรอก เพื่อนๆก็จะดูกับเราด้วยไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
อุ้ยดอกไม้ตรงนี้สวยว่ะ ชัด พอเทือง
อ๋อ ต้นปอเทืองโตแล้ว
เปลือกไปให้อะไรนะ
ไก่กับเป็ด
นี่ไหนขอดูข้าวเปลือกหน่อยครับ นี่หรอ
คือครับ
เราจะไปให้ยังไง ตรงไหน
นี่
ตรงนี้
นี่
ไหนต้องให้จะให้ตรงไหนก่อน
นี่
เออ ไป ไปกัน อ่ะ ค่อยๆเทนะ นี่เป็นการให้อาหาร เป็ดนะคะ โดยการผ่าน ท่อนี้ โอเค พอแล้วลูก แบ่งแบ่งแบ่งไว้ตรงนู้นด้วย
มามาแบ่งนี่ลูก
อ่า
เอียงเอียงหน่อยลูกเอียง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 เออเอียงเอียงอ่ะ น้องก็เอียงเอียงเออ
อันนี้ก็คือจะให้อาหารไก่ เขาเรียกว่าพี่อะไรนะคะ ไก่เหรอ
ไก่งวง
ไก่งวง สีสวยมาก หมดหรือยังครับ
นะคะ
เอามาให้ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สุดท้ายที่มีไก่อยู่ มีนกยูงด้วยนะ ตรงเนี้ย ชาโต้เห็นนกยูงหรือยังเอ่ย นกยูง
อืม
ดูหางเขาสีสวยมาก โอ้
ไก่หางนกยูง
อืม เอาให้กันเลย
มันอิ่มแล้วนะมัน
เอามีเป็ดด้วยนะเนี่ย เป็ดก็อยู่ตรงนี้ด้วย
กินจนขี้แตกแล้ว
ความจริงอะ
เขากำลังกินกันเลยชาโต้เขาหิวมากเลยชาโต้ให้หมดเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
ดูสิเขากินกันน่าอร่อยมาก
ขาวครับ
หมาสีขาวเหรอคะ?